ทายสักแป๊บนะคะ วันนี้ ยังไม่มีเวลา เดี๋ยวมาทักทายสักแป๊บนะคะ เอามาต่อเนื่องจากไลฟ์ที่ผ่านมานะคะทุกคน เพราะว่าไลฟ์ที่ผ่านมาเราต้มมะเขือม่วงให้ชมนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ดู ไม่ได้ทำให้ดูว่าหลังจากนั้นเราเอาไปทำอะไร เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆทำต่อนะคะ ไม่นานค่ะทุกคน แค่เอาใส่ขวด แล้วมันมีแค่ไม่เยอะ มันมีแค่นิดเดียว ก็แค่ทำให้ได้โชว์เพื่อนๆนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ เดี๋ยวขอเอาถุงมือแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทำมะเขือม่วงในน้ำมันนะคะ จากไลฟ์ที่แล้วเราพาเพื่อนๆต้มแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆใส่ขวดโหลกันค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ อันนี้เป็นมะเขือม่วงที่เรา สวัสดีค่ะพี่หน่อย <laughs> นี่ค่ะ อยากนำเสนอ เอ้ย อยากทำให้ดู เพราะว่ารอบที่แล้วหนูต้มให้ดูแล้วเนาะ แล้วก็ยังไม่ได้ให้เห็นว่าหลังจากนั้นน่ะ นี่ไงที่หนูทำไปวันนั้น อันนี้ก็คือขวดนี้ สีมันอาจจะเข้มกว่าในตัวจริงนิดนึงนะคะพี่หน่อย แต่อันนี้ก็คือที่หนูซื้อมาพี่ สวัสดีค่ะน้องทิพย์ อันนี้ที่ซื้อมาพี่ดูสีไม่ต่างกันเลย หนูแสดงว่าการทำของหนูมันผ่านใช่ไหม <laughs> ดูราคาก่อนพี่ 12 ยูโร แต่ว่ามันก็สมควรราคานี้แหละ เพราะว่าอะไรรู้ไหม วันนั้นต้มมะเขือม่วงหนึ่งหม้อใหญ่อะ ได้มาแค่นี้ ได้มาสองขวดแค่นี้แหละ น้องทิพย์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องทิพย์คนสวย น้องทิพย์ก็บอกคิดถึงพี่หน่อย พี่หน่อยงานยุ่งนะคะ ช่วงเนี้ย ดูหน้าตาไม่ต่างกันเลย อันนี้หนูทำเอง อันนี้ที่ต้มวันนั้นอะ หม้อใหญ่ๆนะพี่ ได้มาสองขวด อันนี้ซื้อเขามา 12 ยูโร ก็ไม่แปลกหรอกถ้าเขาจะตั้งราคา 12 ยูโร <laughs> อันนี้เป็นแบบปอกเปลือกนะคะ คิดถึงเหมือนกันนะคะ พี่หน่อยก็บอกคิดถึงเหมือนกัน แบบปอกเปลือกอันนี้ต้มมาแล้ว อันนี้ทำอีกกิโลกว่าๆ อันนี้กิโลกว่าๆ เดี๋ยวจะใส่ไว้ในขวดนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยๆพูดดีกว่า รู้สึกจะรีบพูดไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ไลฟ์หรอกว่าจะเอ๊ะหรือจะทำเป็นวิดีโอให้เพื่อนๆชมดีนะว่าหลังจากที่เราต้มไปแล้วเราทำขั้นตอนอะไรต่อ ทำงานเถอะค่ะน้องทิพย์โอ้ยทำงานเยอะค่ะน้องทิพย์อ๋อ พี่หน่อยใช่พี่หน่อยงานยุ่ง อันนี้คือที่เราต้มมาแล้ววันนั้นที่เราไลฟ์ให้เพื่อนๆชมก็คือเราต้มประมาณ วันนั้นเราละต้มไป20แต่อันนี้เราต้มแค่10ก็คือมันก็มีหลายสูตรเนาะเราก็ไปดูมา มีทั้งต้ม5นาที ต้ม10นาที ต้ม20นาที มีทั้งแบบปอกเปลือกแล้วก็ไม่ปอกเปลือกวันนี้ รอบที่แล้วทำแบบ ไม่ได้ปอกเปลือกไปแล้ว วันนี้เราก็เลยเอาที่ปอกเปลือกมาให้ชมนะคะ อันนี้พอเราต้มเสร็จแล้วเนาะเราก็จะบีบเอาน้ำออก บีบเอาน้ำออกเสร็จแล้วเราก็จะใส่กระเทียมลงไป หั่นกระเทียมหั่นลงไป1โหลก็ใส่กระเทียมกลีบเดียวก็พอ เดี๋ยวกลิ่นมันจะแรงไปนะคะ แล้วก็มีใบพาสลีย์ด้วย มีใบพาสลีย์แล้วก็ใบมิ้นท์สวัสดีค่ะพี่สาวไทย ยังไม่ได้ไปหาเลย วันนี้ออกไปข้างนอกเดี๋ยวไปนะคะ เดี๋ยวไปนะคะ พี่สาวไทยเห็นโชว์มาอยู่ว่าพี่สาวไทยไลฟ์อยู่ <laughs> ขอบคุณทั้ง 14 ท่านนะคะอ่ะเรามาทำกันต่อนะคะอ่ะอันนี้ก็คือมะเขือม่วงที่ต้มเสร็จแล้ว ต้มไม่ได้ต้มกับน้ำเปล่านะคะ ก็จะต้มกับน้ำผสมน้ำส้มสายชู แล้วเป็นน้ำส้มสายชูที่ทำจากไวน์ขาว ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวตามนะคะ เดี๋ยวตามช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะอ่ะเรามาทำกันต่ออ่ะส่วนผสมของเราก็มีประมาณนี้ แล้วก็มีอาริกาโน่ด้วยเอออันนี้ก็คือน้ำมันนะคะ ทุกคนไม่ใช่น้ำมันพืชนะ ที่เราจะใส่จะเป็นน้ำมัน olive oil บริสุทธิ์ สวัสดีค่ะพี่เคน <laughs> เหมือนพี่เคนจะลงคลิปนะ เดี๋ยวหนูแวะไปดูนะพี่ อันนี้ก็คือน้ำมันมะกอกนะคะ แต่เป็นน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ ก็คือน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์คืออะไรก็เป็นน้ำมันโอ้ย <laughs> น้ำมันเป็นน้ำมันที่สกัดจากมะกอกนะคะ แล้วก็เป็นการสกัดแบบบริสุทธิ์ก็คือไม่ผ่านความร้อนใช่ไหมสกัดแบบบริสุทธิ์อะสกัดสดใช่ไหม <laughs> สวัสดีค่ะพี่เคนเดี๋ยว และมันพิเศษอะไรรู้ไหมน้ำมันน่ะ พวกเนี้ย เราไปสั่งเองนะคะ เราไปเลือกมะกอกมาเองเลย แล้วก็สั่งให้เขาทำให้จำไม่ได้ว่าเราสั่งไป5,000กิโลได้น้ำมันมากี่ลิตรจำไม่ได้ <laughs> แต่ว่าปีนี้ไปสั่งมา5,000กิโลแต่ไม่ได้มากินคนเดียวนะแล้วก็เอามาขายด้วย <laughs> เอามาขายด้วย ปีนี้น้ำมันมะกอกแพง ตกลิตรละประมาณ 15 ยูโร แล้วประมาณนั้น เดี๋ยวมาทำต่อ <laughs> ขอบคุณนะคะ อ่าน อยากชิม น้องทิพย์บอกอยากชิม อ่ะ อันนี้เราโชว์น้ำมันไปแล้ว อ่ะ ทุกคน เดี๋ยวลืมบอกไปว่า น้ำมันมะกอกอันเนี้ย มันเป็นน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์เนาะ สามารถกินได้นะ กินได้ กินวันละ 1 ช้อนจะดีต่อสุขภาพมากๆ เลย จะดีต่อระบบภายใน ระบบหัวใจ ระบบความดันอะไรอย่างเงี้ย มีประโยชน์นะ น้ำมันไอเนี้ย อ่ะ เรามาต่อกัน <laughs> นี่ค่ะ มะเขือม่วง เรามาใส่ขวดกันดีกว่านะทุกคน <laughs> น้ำมันมะกอกมีประโยชน์ต่อร่างกาย ใช่เลยค่ะพี่หน่อย แนะนำให้ทานวันละ 1 ช้อนนะคะ 1 ช้อนเนี่ย 1 ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน มะเขือม่วง 1 กิโลกว่าๆ นี่ได้ น่าจะได้แค่โหลเดียวนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเต็มไหมเนี่ย <laughs> เหมือนจะไม่เต็ม ขอบคุณทั้ง 30 กว่าท่านนะคะ อุ้ย วันนี้คนมาดูเยอะ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่เคน พี่เคน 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 คิดถึงนะคะพี่เคน ขอบคุณพี่หน่อยด้วย ช่วงนี้พี่หน่อยก็งานเยอะ น้องทิพย์ด้วย น้องทิพย์ก็เมื่อวานก็มีคลิปมาใหม่ อุ้ย ทำอะไรนะ ฮัมบากุ ฮัมบากุใช่ไหม พี่เรียกถูกไหม น่าทานมากๆ เลย เก่งมากๆ เลย ทำได้เนียน ทำได้สวย ทำได้น่าอร่อยมากเลย เอ๊ะ เหมือนจะไม่ค่อยเต็มนะเนี่ย ขวดโหลอาจจะใหญ่ไป <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง 30 ท่านนะคะ อุ้ย ขอบคุณลมบนด้วยนะคะ นั่นเห็นไหม ขวดมันใหญ่ไป <laughs> ทุกคน ขวดมันใหญ่ไปอ่ะ เราก็กะไม่ถูกไง ถ้าใส่ขวดนี้น่าจะพอดีเนาะ เดี๋ยวเอามาย้ายมาใส่ขวดนี้ดีกว่า เพราะเรามีขวดเดียว เราไม่ได้ทำเยอะทุกคน ทำแค่พอทานนะคะ เดี๋ยวย้ายขวดดีกว่า <laughs> ใส่ขวดนี้ ขวดนี้มันใหญ่ไปแล้วมันใส่ไม่เต็ม ไม่เป็นไรค่ะ ย้ายได้ค่ะทุกคน ย้ายได้ ถูกค่ะ <laughs> โอ้ อุ้ย พี่จำได้ด้วย ฮัมบากุ ฮัมบากุ อาหารญี่ปุ่นนะคะ น่าทานมากๆ เลย แล้วก็เสียงบรรยายของน้องก็คือฟังเพลินมากเลยนะคะ เสียงน่ารักน่ารัก เหมือนเสียงเด็กผู้หญิงในการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> น่ารัก <laughs> ยายทิพย์ไลฟ์มั่ง <laughs> วันนี้ไม่ได้ตั้งใจเลยนะ ตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์แหละ แต่คิดว่า เอ้ย เราอยากจะทำให้เพื่อนได้เห็นว่า ไอ้วันนั้นน่ะ ที่เราต้มไปน่ะ แล้วเราไปทำอะไรต่ออะไรเงี้ย ก็เลย เออ มาไลฟ์ดีกว่าสักหน่อย ทักทายสักแป๊บนึง อันนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบทำให้เสร็จก่อน 15 นาทีนะคะทุกคน ขอบคุณพี่สาวไทย ขอบคุณพี่หน่อย ขอบคุณพี่เคน ขอบคุณน้องทิพย์ ขอบคุณน้องกุ้งสดนะคะ ขอบคุณพี่ไก่น้อยด้วย ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาทักทายนะ อุ้ยพอดีเลยสำหรับขวดนี้ ขวดนี้ก็จะน้อยไป ไม่เป็นไรเราใส่ได้ ขวดนั้นมันก็ไม่เต็มไง นี่ เวลาทานก็ทานเป็นเครื่องเคียงอะไรเงี้ย ทานกับเนื้อย่าง ทานกับอะไรก็ได้ ทานกับขนมปังก็อร่อยค่ะทุกคน มาแค่นี้พอ เราก็ใส่น้ำมันลงไปให้ท่วมนะคะ เป็นน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะคะทุกคน น้องทิพย์ก็ เอ้ย น้องกุ้งทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ อ่ะ ร่วงสองชิ้น ก็ใส่น้ำมันลงไปให้ท่วมนะคะ เฮ้ย หน้าตาดีอยู่นะ สอบผ่านนะเนี่ย <laughs> ให้คะแนนตัวเอง 7 เต็ม 10 แล้วกัน <laughs> นี่ ใส่น้ำมันให้ท่วมนะคะ แล้วเราก็ปิดฝา แล้วก็ปิดฝาไว้ น้ำมัน เอ้ย มะเขือม่วงค่ะทุกคน มะเขือม่วงในน้ำมันนะคะ แต่เป็นน้ำมันมะกอกนะทุกคน น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ด้วย อันนี้ซื้อมา อันนี้ทำเอง <laughs> อันนี้ทำเอง อันนี้แบบปอกเปลือกนะคะทุกคน เดี๋ยวดูเวลาก่อนซิ เราไลฟ์ไปกี่นาทีแล้ว อุ้ย 11 นาที เดี๋ยวเราพูดคุยกับเพื่อนๆให้ถึง 15 นาทีได้ไหมคะ <laughs> ยายทิพย์สาวไทยไม่รู้จัก แต่ปลาร้าสับ ไม่ได้ไปบ้านใหญ่น้องกุ้งหลายวันแล้ว พี่ไปแต่บ้านใหญ่น้องกุ้ง น้องกุ้งมีบ้านน้อยด้วยใช่ไหม นี่อันนี้จะเอามาให้ดูนะคะ เป็นขนม ขนม อ่ะ มาดูขนมปังก้อน ดูขนมปังก้อนก่อนให้ครบ 15 นาทีนะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นขนมปังนะคะทุกคน เดี๋ยวอ่านไลน์ก่อนไม่เป็นไร <laughs> มีใครมาเพิ่มอีกไหมคะ มีพี่สาวไทย น้องกุ้ง ขอบคุณนะคะ น้องทิพย์ พี่เคน แล้วก็พี่หน่อยนะคะ ขอบคุณห้าท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณลมบนด้วย อ่ะ เรามาดูขนมไหนจะเอาให้ครบ 15 นาที เราก็มาดูขนมก่อน อันนี้ก็คือขนมปังเนาะ เขาเรียก อุ้ย คุณน้ำขิง สวัสดีค่ะ น้องน้ำขิง ขนมปังก้อนใหญ่ คนชาวอิตาลีจะเรียกมันว่า panettone Panettone อันนี้ก็คือเป็นงานแฮนด์ เอ้ย เป็น เขาเรียกอะไร โฮมเมด ก็คือเขาทำเอง ไม่ได้ใช้เครื่อง เอ้ย ไม่ได้ใช้เครื่องทำเนาะ ทำมืออะ เหมือนเราทำขนมกินเองอะ เนี่ย มันก็จะเลยจะแพงหน่อย ซื้อมาแพงมากเลยอันเนี้ย ก็ถือแพงกว่าแบบอื่น แต่ว่ารสชาติก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะคะ ขนม โอ๊ย ตาย ตาย เดินเตะ เดินเตะซะ ใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะคะทุกคน มันก็จะมีขนมสวยๆ มาให้เรา เดินเตะ โอเค โอเค เพื่อนๆ อันนี้ใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะคะ ก็จะมีขนมมาให้เราได้ซื้อเตรียมไว้แล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นขนมปัง panettone ก็เป็นขนมสำหรับวันคริสต์มาส โอเค เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนก็ต้องขอขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณน้องอีทด้วยนะ น้องอีท น้ำขิงจินเจอร์ชาแนลนะคะ ขอบคุณพี่เคน เคนดงนาวา ขอบคุณน้องทิพย์ ขอบคุณพี่สาวไทย ขอบคุณพี่หน่อย Panettone ใช่ ขอบคุณพี่หน่อยชีวิตติดดินนะคะ แล้วก็ขอบคุณใครอีก หนูพูดครบหรือยังเนี่ย น้องทิพย์ หมักคุง ก็โบกมือบ๊ายบายได้นะคะทุกคน อุ้ย ลมบนเยอะมาก ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่แวะเข้ามาหา Pia Pattaravade โอ้ย เราพูดมั่วแล้วตอนนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว 15 นาทีก็โบกมือบายบายได้เลยนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆ ค่ะ โบกมือบายบายได้นะคะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเอานี่มาให้ชมอีก มั่วมากเลยตอนนี้ <laughs> ตอนนี้มั่วมาก บายบายจ้า <laughs> น้องทิพย์หัวเราะ บายบาย ขอบคุณนะคะ น้องทิพย์ น้องทิพย์ขอบคุณค่ะ บายบายได้เลยจ้า บายบายได้เลยจ้า เดี๋ยวรอให้เพื่อนๆ บายบายให้หมดแล้วพี่ก็จะบอกลานะคะ ขอบคุณน้องกุ้งสดด้วย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มาทำความรู้จักกันค่ะสาวไทย <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีลมบนด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ